สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ววันนี้ผมก็มีเหรียญรุ่นนี้มาให้ดูกันนะครับนี่เดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆเลยครับ เนี่ยผมเหรียญนี้ที่เคยมีปัญหานะครับคือเหรียญ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นอายุยืนนะครับปี สองห้าห้าห้า นะครับ นี่ครับผมเป็นกล่องก็ประมาณนี้ครับผมเป็นอันนี้เป็น เหรียญปีลึกพอสมควรครับนี่ครับ นี่เปิดดูกันเลยครับ นี่ครับเหรียญนี้ครับที่มีประเด็นนะครับนี่ ให้ดูนะครับนี่ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้างเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับนี่ครับเหรียญนี้นี่ เป็นเนื้อทองแดงจ๋าเลยครับนี่ครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่นะครับดูกันเลยครับมีจะมีห่วงเลยครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นที่เป็นศูนย์จองจัดสร้างครับนี่ครับ นี่ครับผมส่องดูนะครับนี่ หน้าหลวงพ่อชัดๆเลยครับนี่ นี่ครับผมเหรียญที่เคยมีเป็นปัญหาครับที่ผมจะทำคลิป แจกแจงให้ พี่ๆทุกท่านฟังนะครับคือเหรียญนี้ก็จะต่อโค้ดตรงนี้ครับผม นี่ครับดูโค้ดเลขเลยครับนี่ นี่ครับแปดเจ็ดสองเก้านะครับผมเหรียญนี้เลขโค้ดครับ นี่ผมก็จะเป็นเหรียญนี่ครับ ต่อโค้ดตรงนี้ครับผมนี่ นี่ครับผมจะมีโค้ดคำว่ารวยข้างหน้ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับอ่าเขาจะไปเขาอะหาว่าผมเหรียญนี้ อาจจะเก๊เพราะว่าต่อโค้ดที่เขาเอารูปมาให้ดูก็คือถ้าเขาจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงบนเหนือหัวเข่านะครับคือ นี่ครับผมแต่ของผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่ โค้ดจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับแต่แค่ต่อคนละตำแหน่งนะครับนี่ครับเป็น จะเป็นตรงบนเข่ากับล่างเข่านะครับนี่ครับ ของผมเป็นล่างเข่านี่ก็คือเหรียญนี้ก็คือเป็นการตอกโค้ด ด้านล่างนะครับคือ ปกติแล้ว ส่วนมากก็คือจะใช้คนตอกนะครับคือเหรียญมีทำทีเป็นหมื่นเป็น หลายหมื่นเหรียญนะครับคือหลายรุ่นครับคือก็ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดแค่เหรียญเนื้อนี้เนื้อเดียวก็จัดสร้างก็ หมื่นเหรียญแล้วครับถ้าตีเลขกลมๆครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับนี่ครับ แล้วพี่เขาหา search รูปจากในเน็ตมาก็จะโค้ดแบบเดียวกันนี่นะครับแต่จะอยู่บนนี้ครับ ก็คือเขาหาว่าเหรียญผม อ่าดูไม่ค่อยดีก็ เพื่อความสบายใจของพี่เขานะครับก็ผมก็ ก็ ก็คืน คืนเงินพี่เข้าไปนะครับนี่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่า นี่ครับดูกันเลยครับนี่ นี่ครับคือผมผมว่าเนี่ยเหรียญแต่ละเหรียญก็คือการ ต่อโค้ดอะตรงเนี้ยก็คือ ไม่ต่างครับให้มีโค้ดมีเลขอย่างเงี้ยครับคือ โค้ดเลขแต่ละที่อะคือแบบ คือยังไงครับคือขอให้มีครับต้องมีโค้ดมีเลขถ้าแบบมีโค้ดไม่มีเลขเนี่ยก็คืออันเนี้ยโอกาสเก๊เยอะแล้วครับแต่อันนี้คือ มีครบหมดครับผม แล้วก็ ถ้าแบบมีแต่โค้ดไม่มีเลขเนี่ยคือโอกาสเก๊มีเลขไม่มีโค้ดเนี่ย ก็เก๊ ก็มีครับถ้าอย่างนั้นแต่อันนี้มีครบหมดนะคือแบบ ตำแหน่ง ก็ คนต่อครับไม่ใช่เครื่องปั๊มนะครับอันนี้คือพวกโค้ดอะไรพวกนี้คือจะใช้ คนต่อครับคนลูกศิษย์วัดหรือ ลูกวัดในการต่อโค้ดนะครับนี่ครับ นี่เหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ซีลเดิมครับนี่ก็มีรอย รอยผิวสนิมนะครับนี่ สนิมทองแดงครับ แต่ด้านหน้าเงากิ๊กกิ๊บเลยครับนี่ แต่เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเสมาทรงหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญ นี่ครับ ไหนๆก็ ยังไงก็ก็เปิดแบ่งปันเลยนะครับเหรียญนี้ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักข้อความเพจมาได้เลยครับยังไงก็ เปิดแบ่งปันเลยนะครับเหรียญนี้ แท้ทันนะครับเหรียญนี้ ถ้าไปเช็คที่ไหนมาไม่แท้หรือ ยังไงนี่ผมคืนเงินให้ทันทีเลยครับ เหรียญนี้ครับ รับประกันแท้ให้เลยนะครับเหรียญนี้ เช่าซื้อกับช่องผมต้องสบายใจครับอ่า โอเคครับผมไงวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มานี่ครับกล่องเดิม กล่องเดิมจากวัดนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ โอเควันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักข้อความเพจเข้ามาได้นะครับห้าร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับเหรียญนี้โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ